สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่นี่ อำเภอลี้ ตำบลลี้จังหวัดลำพูนครับตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันนี้จะมาให้เพื่อนๆดู ผักผลไม้ที่ นำเมล็ดพันธุ์มาปลูกจาก เกาหลีนะครับ มาปลูกที่ลี้ อันนี้เป็นแตงชาแม เขาเรียกว่าชาแม เขียนภาษาเกาหลีน่าจะเป็นชาแว อันนี้คือลูกสุกแล้วนะครับ ก็น่าจะทานได้แล้วตัวนี้ ทดลองปลูกตั้งแต่ เดือน ประมาณกลางเดือนธันวาครับ ต้นเดือน น่าจะต้นเดือนธันวากลางเดือนธันวาประมาณนี้นะครับ นี้ได้ผลผลิตแล้ว แต่จริงๆแปลงนี้คือผมปลูกเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่า เขาปลูกกันแบบไหน แต่ก็มาคิดเอาแบบว่าปลูกเหมือนแบบว่าปลูกเหมือนแตงบ้านเราก็มาคิดเอาแบบนั้นเอง แต่ข้อผิดพลาดก็มีเยอะครับ เพราะว่า ผลผลิตที่ได้นั้น ต้องบอกว่าเสียหายเยอะ ที่ได้เห็นมีแค่ไม่กี่ลูกครับผม นะครับ นี่คือลูกของมัน ก็ได้ตามนี้แหละครับผม ลูกก็จะไม่ใหญ่มาก นี่ก็เท่ากับ ที่เกาหลีเลยครับผม ผลที่ได้ตัวนี้เท่ากับที่เกาหลี ลายก็คล้ายๆกันเลย แต่นี่แตกก้นน่าจะแก่จัดแล้ว แต่จริงๆที่เกาหลีเขาไม่เก็บแก่ขนาดนี้ ก็ ปัญหาที่พบคือแมลงวันทองเจาะ ก็เลยต้องซื้อถุงมาห่อ แต่ว่าบางส่วนก็ไม่ทัน ผลผลิตเสียหายค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ การปลูกก็ ผมปลูกแบบชิดเกินไปครับ ครับ ผมปลูกยังไม่รู้ระยะห่าง เพราะว่าตอนที่ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเนี่ยผมดูแค่ เข้าใจแค่ว่าเขาปลูก เป็นแปลงยกแปลงขึ้นแล้วก็ปลูก แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันต้องปล่อยให้เถามันเลื้อยระยะห่างด้วย มันถึงจะได้ผล และการดูแลก็ต้องคลุมให้ดีผมคลุมฟางไม่หนาพอครับ นะครับ ลูกที่มัน กำลังโตอีกน่าจะได้ผลอยู่ลูกนี้ โอ้โห นี่เป็นลูกที่ โตแล้วก็ได้ผล แต่แปลงนี้คือผมทำใจแล้วล่ะครับว่ามันยังไงมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่าหนึ่งคือ รูปแบบของแปลงที่วางแล้วก็ระยะห่างของต้น มันไม่ได้ สองก็คือการควบคุมแมลง แมลงวันทองเรายังแก้ไขไม่ได้ แต่นี่ก็แก้ปัญหาได้แล้ว แต่ว่ามันปลายแล้วช่วง ที่มันออกลูกใหม่ๆน่ะคือผมไม่สามารถ ยังไม่หาวิธีแก้ไขไม่ได้ว่าจะคิดว่าจะห่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ซื้อถุงมาคลุม แต่พอมาคลุมก็คือช่วงเถามันเริ่มแก่แล้ว แล้วก็มันก็ เหมือนกับว่ามันจะสิ้นอายุของต้นมันแล้ว มันก็เลยจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ ก็ เหี่ยวแล้วมันก็แดดร้อนด้วยครับ นี่เดือนมีนาวันที่9 มีนาคม 2564นะครับ เนี่ยลูกมันก็จะประมาณนี้ มีลูกเล็กลูกใหญ่ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก ผลผลิตน่าจะประมาณสัก ตีไปต้นละลูกครับปลูกประมาณ30ต้น ต้นละลูกผมก็ดีใจแล้วครับ นี่เป็นการทดลอง นี่ครับส่วนที่เสียหาย เก็บโยนทิ้งเยอะมากครับนะครับ เก็บออกมาโยนทิ้งโยนทิ้งแต่ว่าไม่ได้โยนทิ้งไกลเก็บนี่ครับลูกที่ เป็นปัญหาเยอะๆนี่ก็ จะเหลือสุกอยู่ น่าจะได้ทานสุกอยู่ครับ นั่นเป็นต้นแตงเกาหลีสายพันธุ์ญี่ปุ่น ผมจะเอาเมล็ด นะครับเหลือไม่ประมาณสัก 10% ก็อันนี้ก็คือ ทดลองปลูกครับผม แต่ว่ารอบต่อไปนี่คือต้องดูแลให้ดีกว่านี้อีกครับ อันนี้คือการทดลองคิดว่าปลูกแบบแตงธรรมดาน่าจะได้ผลอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า แมลงวันทองชอบมาก แล้วก็ช่วงนี้แมลงวันทองลงหนัก ก็เสียหาย เกือบหมดนะครับ ก็จะมีลูกนี้ที่จะได้ไปลองชิม ก็ ลงเมล็ดชุดใหม่ เพาะเรียบร้อยแล้ว เป็นมะเขือเทศจากเกาหลีนะครับ นำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดเลย นะครับ เป็นแปลงแตงชุดใหม่ ชาแม่เหมือนกัน นี่ก็อยู่ในแดดในร่มนานเกิน น่าจะเป็น ลาน้ำค้างต้องแยกไปปลูกครับ นี่จะลงไปปลูกแปลงใหม่ อันนี้ก็คือทำระยะใหม่ จะดูแลใหม่แบบให้ดีกว่าเดิมอีก อันนี้ รุ่นนี้น่าจะไม่พลาดเท่าไหร่ครับผม แต่ก็มีเต่าแตงมากวนแล้วครับเนี่ย ปลูกแบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับเนี่ย คือไม่ใช่สารเคมี ก็แปลงส่วนที่เริ่มลงที่ลองดูก็ ยังเกี่ยวกับดินด้วย น่าจะเป็นที่ดินด้วยครับ นี่ที่ทดลองปลูกใหม่ นี่ก็ปลูกใกล้กันครับผม อันนี้ ต้นหนึ่งอันนี้ก็ต้นหนึ่งปลูกพร้อมกัน แต่ว่าต้นนี้ได้ผล ต้นนี้ไม่ได้ผล อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันสาเหตุ นี่น่าจะป่วยด้วยโรค ไม่แน่ใจว่าเป็นที่โรคที่ต้นหรือว่าเป็นที่ดิน ก็ยังศึกษาอยู่ครับ ก็มีเมล็ดพันธุ์ให้ทดลองเยอะอยู่ก็เลย ยัง เปลี่ยนยังทิ้งได้ไปเรื่อยๆ จะลองผ่าชิมดูครับไม่นั้น ก็ ลองมาอีกครั้งนึงครับ แตงชาแมแตงเกาหลี หวานกรอบ นี่ก็จะต้องไว้ยอดแล้วก็เลือก ตอนเขาติดเราก็ต้องเริ่มมาห่อครับแตงชาแมลูกนี้ก็จะลองตัดไปลองชิมดูนะครับผมชิมรสชาติ จากแต่ก่อนที่ตัดลองชิมดูก็หวานครับแต่อันนี้เป็นลูกเดียวที่แบบว่า เลี้ยงที่ผมเลี้ยงออกมาแล้ว สมบูรณ์ ห่อทัน ไม่มีแมลงรบกวนก็ จะได้ประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะเปื้อนดินหน่อยๆเพราะว่า ใส่ถุงรดน้ำอ๋อเป็นสะเก็ดแผลนิดหน่อยครับผม ได้ครับผมประมาณนี้ครับฝ่ามือเท่ากับที่เกาหลีเลยครับผมผลผลิตที่ได้แต่นี้ก็จะ แก่จัดแล้วมันแตกปีแล้วก็น่าจะทานได้แล้ว เป็นลูกแรกที่ได้กินแบบผลผลิตแบบเต็มๆนะครับอันนี้ ชาแม่แตงเกาหลีปลูกที่ลี้ปลูกที่ลำพูน ปลูกได้แล้วครับเนี่ยครับก็คือ แต่ต้อง เข้มกับการดูแลอีกพักหนึ่งเพราะว่า หนึ่งระยะห่างของการปลูก ต้องเว้นระยะห่างระหว่างต้นให้เครือของมันได้เลื้อยออกไป ไม่ชนกันไม่พันกันมาก สองก็คือ ขนาดของแปลงต้องกว้างรองรับยอดแล้วก็คุมให้มิดชิดกว่านี้ครับผมความชื้นจะได้ไม่แตงจะสมบูรณ์แล้วก็ อาหารพวกปุ๋ยพวกอะไรพวกนี้ก็ จะต้องบำรุงค่อนข้างเยอะแล้วก็ระวังแมลงวันทองแล้วก็ เต่าแตงที่จะมากัดยอด แปลงที่สองเตรียมพร้อมกว่านี้ครับผมความพร้อมได้อยู่ครับผมพร้อมกว่านี้แล้ว โอเคครับผมรอติดตามล็อตที่2ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ